กินเข้าไปเยอะๆนะคะที่รัก เผื่อความหิวของคุณจะช่วยลดลงได้บ้าง กินของพวกเนี้ยก็มีประโยชน์กว่ากินเลือดเยอะเลยนะคะ อืม ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละครับ เฮ้อ โชคดีจังเลยนะ ที่มนุษย์แบบคุณไม่รังเกียจแวมไพร์แบบผม ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ The Sims freeplay ค่ะ แน่นอนค่ะ ก่อนจะเริ่มคลิปนะคะที่เราได้เอ่ยขึ้นเกี่ยวกับแวมไพร์เกี่ยวกับการกินเลือดกินเนื้อ ค่ะ ก็ part นี้นะคะเราจะมาเริ่ม part ใหม่กันค่ะ แต่ว่า part ของมหาลัยวัยวุ่นเนี่ยก็ยังไม่ได้เลิกทำนะคะ ก็ยังทำเหมือนเดิม แต่ว่าเราจะมาลงสองคลิปก็คือแบบเห็นในหน้า feed ของ YouTube นะคะ คือเยอะมากเกี่ยวกับแบบ เออภาคแวมไพร์นะคะ มาใหม่เนาะ โอเค ก็เราจะมาเล่นภาคแวมไพร์กันนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแนะนำตัวละครกันก่อนค่ะ อ่า อันนี้นะคะพลอยไม่ได้เล่นเป็นแบบแวมไพร์ทไวไลท์นะคะ แบบเอ็ดเวิร์ดกับเบลล่านะคะ เรามาเล่นเป็นแบบสไตล์เราเองเนาะ เพราะว่าพวกแวมไพร์ทไวไลท์นะคะ คือพลอยก็ดูนะ แต่ว่าพลอยกลัวจะเล่นไปแล้วเนื้อหามันจะไม่เหมือนกันนะคะพลอยก็เลยเล่นแบบนี้ไปกว่า ไปดีกว่าเนาะ <laughs> ไปกว่า โอเคค่ะ เดี๋ยวเรา โอเค ผู้หญิงนะคะ โอ้โห แต่งตัวนี่แซ่บมากค่ะ นี่ เราเปลี่ยนแนวบ้างเนาะ ก็คือคนนี้นะคะ พออยากได้สีผิวที่มันซีดกว่านี้นะ คือแบบซีดแบบแวมไพร์อะ แต่ว่ามันไม่มีนะคะใน The Sims พลอยก็เลยเอาสีขาวสุดเนาะ คนนี้นะคะ ชื่อซีเนียค่ะ นี่ ซีเนียชาร์สนะคะ ชาร์ส อย่างนี้เนาะ ไม่ใช่ชาร์ส ชาร์นี่มันแบบชาร์ไอ้นี่หรือเปล่า นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาแนะนำตัวบ้านกันก่อนดีกว่า ว่าแต่ อื้อหือ อยู่นี่นี่เอง คนนี้นะคะ ชื่อซีมูนค่ะ หล่อมาก โอเค เรามารีวิวตัวบ้านกันนะคะ นี่ค่ะ ตัวบ้านของเรา นี่ ก็จะเป็นลักษณะคฤหาสน์แบบนี้นะคะ แต่ว่าเป็นคฤหาสน์แค่สองชั้นไม่ได้ใหญ่โตมากเนาะ เพราะว่าคืออยู่กันแค่สองคนก็ไม่รู้จะสร้างใหญ่ๆไปทำไมนะคะ จริงๆเนี่ยหน้าบ้านมันต้องอยู่แบบนี้ใช่ไหม แต่ว่ามันไม่ค่อย work พลอยก็เลยเอาอยู่ทางนี้แทนแล้วกันค่ะ มาดูชั้นแรกกันก่อนดีกว่านะคะ ในบ้านนี่ก็อาจจะกระพริบหน่อยเนาะ เพราะว่าพลอยเอาของที่เกี่ยวกับผีมาลงด้วย เพราะว่าของเกี่ยวกับแวมไพร์มันไม่ค่อยมีนะคะ ก็เลยเอาของผีมาลงบ้านก็เลยกระพริบนิดนึง อันนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะอาหาร จะกินอะไรก็ว่ากันไปนะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำตรงนี้นะคะ ก็หลังนี้สร้างเองทั้งหมด อื้อหือ กว่าจะออกแบบมาได้นี่ก็นานเหมือนกันนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็จะมีโต๊ะคอมด้วย แล้วก็จะมีชั้นหนังสือลอยได้ อันนี้ก็จะเป็นของพวกแม่มดพ่อมดนะคะ แต่ว่าพลอยเอามาใส่ในภาคแวมไพร์เนาะ อันนี้ก็จะเป็นทางเดินทั่วไปค่ะ เดินมาก็จะเข้าห้องแบบซักรีดอะไรพวกนี้เนาะ เสื้อผ้าก็เต็มไปหมด แล้วก็จะมีห้องน้ำค่ะ ชั้นล่างเนี่ยจะมีห้องน้ำสองห้อง อันนี้จะเป็นห้องครัวค่ะ ค่อนข้างหรูมากๆเลย ดูดิ สีเลือด อือหือ ต่อมานะคะจะเป็นห้องที่เชื่อมกับบันไดนั่นเองค่ะ ก็จะมีโซนวาดรูปตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีพวกเตาผิง แล้วก็หนังสือนะคะ ขึ้นมาก็จะเจอตู้ปลาเลยค่ะ เอาไว้ให้อาหารปลาเนาะ แล้วก็จะเป็นห้องทางเดินนะคะ เข้ามาก็จะเป็นโซฟาอ่านหนังสือทั่วไปนะคะ เดินมาเรื่อยๆ โหรกมาก ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ นี่ เป็นห้องนอนแวมไพร์นะคะ แต่ว่าทะลุกับห้องเด็กเล็ก ก็คือเรายังไม่อยากให้เป็นแวมไพร์มากเนาะ คือเดี๋ยวจะน่ากลัวไปหน่อย ก็เลยสร้างสีสันไว้สองห้องนะคะ โอเค ถัดมานะคะ นี่คู่เต้นรำตรงนี้นะคะ จะเป็น ซีมูนนะคะ แล้วก็ซีเนีย ซีเหมือนกันเลย ซีมูน ซีเนีย โอเค ก็จะเป็นรูปทั้งสองคนนะคะ เต้นรำด้วยกัน จริงๆไม่ใช่หรอก มันเป็นรูปอยู่แล้วนะคะ พอแค่เอามาตั้งสมมุติว่าเป็นรูปถ่ายของพวกเขานะคะ โอเค ถัดขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำ อันนี้ห้องน้ำค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะไม่มีอะไรมาก ก็แค่ประดับตกแต่งนะคะ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะทะลุห้องทำงานค่ะ ห้องทำงานห้องเล่นเกม แล้วก็ห้องเต้นรำนะคะ จะอยู่ในห้องเดียวกันเลยเนาะ คือเอาของพวกเล่นเกมมาด้วยมันจะได้สร้างสีสันนะ ถ้าไม่เอามาเนี่ยมันจะมีแต่แบบสีแดงสีดำแบบเนี้ย เพราะว่ามันเริ่มหลอน อันนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำที่ขนาดใหญ่มากๆนะคะ เอาไว้เป็นห้องน้ำรวมก็คือค่อนข้างที่จะหรูมากๆนะคะ หลังบ้านนะคะ มาดูส่วนหลังบ้านกันดีกว่า ปกติเวลาสร้างบ้านใหญ่ๆแบบนี้นะคะ พลอยก็ไม่ค่อยสร้างหลังบ้านหรอกขี้เกียจ แต่ว่าอันนี้ก็สร้างนิดหน่อยสร้างสีสันนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำที่มีขนาดเล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่มากเนาะ เพราะว่าแวมไพร์ไม่ค่อยอะไรกับแสงแดด ส่วนใหญ่ก็จะว่ายตอนกลางคืนกันแหละ แต่ว่าคือตอนเนี้ยตอนกลางวันนะคะ เขาก็จะไม่ค่อยออกจากบ้านกัน ก็จะออกได้ก็แค่ซีเนียร์เนาะ ถ้าจะออกก็ต้องมีร่มนะ แต่ว่าใน The Sims freeplay เนี่ย คือเดินอยู่แล้วถือร่มเนี่ยไม่ได้นะคะ ต้องฝนตกถึงจะถือร่มได้เนาะ โอเค ต่อไปนะคะ เราก็มาดู ถัดมาก็จะมีอ่างน้ำร้อน แล้วก็ที่เตะฟุตบอลที่เล่นนะคะ แล้วก็จะมีกล้องดูดาวค่ะ กล้องวิดีโอทั่วไปเลย แล้วก็จะมีแปลงปลูกผักค่ะ เราจะไว้ปลูกผลไม้ไว้กินกันเนาะ คือจริงๆเนี่ยอยากปลูกผลพลาสมา คือมันไม่มีไง เราก็ต้องปลูกแบบพวกอะไรที่ผลไม้สีแดงๆ พวกสตรอเบอรี่ แอปเปิลอะไรเงี้ยนะคะ พวกมะเขือเทศเงี้ย ปลูกไว้แล้วเราก็ต้องมโนเองนะคะว่ามันเป็นเลือดเนาะ ข้างหลังบ้านนะคะก็จะมีหลุมฝังศพมากมาย โห น่ากลัวนะคะเนี่ย โอ้โห กระดูก ฉันเป็นกระดูกที่อยู่ในบ้านหลังนี้ มานานแล้ว โอ้โห ชูสองนิ้ว ถ่ายรูปให้ฉันหน่อยได้ไหม ดึงฉันไปจากที่นี่ที <laughs> แล้วก็ โซนบ้านนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกล้างๆ เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ไปดู ร่างมืดนะคะ ของซีมูนกันก่อน เดี๋ยวเราไปดูร่างมืดของซีมูนกันค่ะ และนี่นะคะก็เป็นร่างมืดของซีมูนนั่นเองค่ะ ก็คือมันมีชุดแค่ผู้ชายเนาะ พลอยก็เลยทำให้ซีเนียร์เนี่ย เป็นแวมไพร์ไม่ได้นะคะ เพราะว่าใน นี้มันไม่มีชุดแวมไพร์นะคะ มีแต่ของผู้ชาย เราก็เลยให้แค่ซีมูนเป็นผู้ชายแล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะกลับสู่ ร่างมนุษย์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านซีเนียร์กันบ้างดีกว่า เออ เราลืมแนะนำชั้นใต้ดินนะคะ มันมีชั้นใต้ดินด้วย เดี๋ยวพามาดู นี่ค่ะ ลงบันไดมานะคะ ก็จะเจอกับ ห้องนะคะ จะเป็นห้องจำศีลสำหรับแวมไพร์นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นเตียงลงศพนะคะ แล้วก็จะมีห้องอาบน้ำ อันนี้ก็จะเป็นไว้ให้ ของซีเนียร์นะคะ มา ออกกำลังกายเนาะ แล้วก็จะมีห้องเกี่ยวกับไร่เวทมนต์นะคะ จริงๆพวกนี้เนี่ยเป็นของแม่มดนะ ประตูเนี่ยเป็นของแม่มดเลย คือมันหาของแวมไพร์ไม่ได้จริงๆค่ะ ก็เลยจะไม่ต้องใช้ของแม่มดเนาะ ลงมาหรือยัง โอเค ลงมาแล้ว คือซีเนียร์สวยมาก โอเค มาเร็ว มาเร็ว เฮ้ย อยู่กับแวมไพร์ จะได้กินอาหารมนุษย์บ้างไหมนะ ฉันเริ่มจะสะอิดสะเอียนเกี่ยวกับพวกเลือดนี้จริงๆ นี่ก็เป็นชุดออกกำลังกายของซีเนียร์นะคะ อุ้ยสวยมาก สีชมพู แล้วเมคอัพน้องหายไปไหนหมดเนี่ย เมคอัพหายหมดเลย หน้าสดๆแบบนี้เหรอ รับได้เหรอหล่อน เดี๋ยวเราจะให้เอ็ดเวิร์ดนะคะ มาฝึกสมาธิ ฝึกร่างมืดแวมไพร์นะคะ ลงมาหรือยังเนี่ย นี่นะคะกำลังลงมา หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม อึบ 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 เฮ้ย ถึงจะไม่ได้กินอะไรก็เถอะ แต่ฉันก็ต้องผอมให้ได้ มีสามีเป็นแวมไพร์ก็เงี้ยนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเอ็ดเวิร์ดนะคะ จะมาเข้าฌาน โอ้โห ลอยได้ด้วยอ่ะ เออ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  ทำยังไง คือแบบ ซีมูนหล่อมาก เมื่อกี้ติดปากเรียกเอ็ดเวิร์ด ซีมูน เออ เฮ้ย โอ้ย ฉันคงเป็นแวมไพร์ฝึกหัดสินะ อืม ตอนนี้นะคะ ก็ตอนกลางคืนเรียบร้อยแล้ว ฝนตกซะด้วย อืม ในชุดนี้ได้ใส่ร่มมาให้น้องไหมเนี่ย ว่าเอ็ดเวิร์ดยังเข้าชาร์จไม่เสร็จอีก ตอนนี้นะคะ เอ็ดเวิร์ดได้เวลา เอ้ย เอ็ดเวิร์ด โอ้ยติดชื่อเอ็ดเวิร์ด ซีมูน เออ ติดปาก ซีมูน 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 คือแวมไพร์เนี่ยเขาออกมาตอน อ๋อ โอเค ซีเนี่ยมีร่มอยู่นะคะ ก็คือแวมไพร์เนี่ยเขาจะออกมาแบบตอนกลางวันไม่ได้ เขาก็ต้องออกมาตอนกลางคืนแทนนะคะ โดนสายฝนนี่ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ อืม ซีมูนก็มีร่มนะคะ เอ่อ ที่รักคะ นี่เร็ว ที่รักคะ ฉันขอเข้าบ้านก่อนได้ไหมอ่ะ ฉันเป็นมนุษย์ ฉันไม่ค่อยชอบหน้าฝนสักเท่าไหร่ แม้ แต่ที่นี่เมืองผมนะครับ อยู่เล่นกับผมหน่อยเถอะ ผมไม่ค่อยได้ออกมากลางวันเลยนะ นี่ เตะฟุตบอลให้ดู ฟุตบอล เอ้ย เดี๋ยวให้ ไม่เป็นไร โดนฝนไม่เป็น โอ้โห เล่นบอลกลางสายฝนเฟี้ยวอะ โอเค ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ซีเนียร์มาปลูก ผลไม้ดีกว่า เราก็ต้องมาโนนะคะว่าเป็นผลพลาสมา รู้สึกว่าเหมือนมะเหมือ มะเขือเทศเนี่ยน่าจะเหมือนพลาสมาสุดแล้วนะ ลูกมันคล้ายๆกันนะคะ พลาสมาใน The Sims สี่นี่มันสีม่วงเนอะ หรือสีอะไร จำไม่ได้แล้วนะ มีเสียงรบกวนเนี่ยก็ต้องขอโทษนิดนึงนะคะ เพราะว่า อ่า พลอยอยู่บ้านน้านะคะ ไม่ได้อยู่บ้านตัวเองเนาะ เขาก็อาจจะเปิดเพลงอะไรพวกนี้ก็ ขอโทษด้วยค่ะ <laughs> เฮ้ย ฝนตกแบบนี้จะต้องมาปลูกผลไม้พลาสมาให้สามีกินอีก เฮ้ย เซ็งจริงๆเลย แต่ไม่เป็นไร ฉันรักของฉัน ฉันก็ต้องทนได้ อืม พลอยว่าเดี๋ยวเราจะจ้างแม่บ้านมาดีกว่านะคะ จ้างแม่บ้านไว้แบบทำความสะอาดบ้านเนาะ แล้วก็มาทำอาหารแบบเนี้ย เอ่อ ในบ้านนะคะ เรามีไม้กวาดด้วย
หมดเกลี้ยง
ไม้กวาดวิเศษ ตอนนี้เรามีอะไรกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาปั๊มลูก part หน้าละกันเนาะ อืม part นี้ก็ให้เขาแบบอย่างนี้ไปก่อน ให้ปลูกเสร็จเลยแล้วกันนะคะ โอเค เราก็จะไม่เก็บเกี่ยว เดี๋ยวเราปลูกสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ อื้อหือ ลืมไปว่ามะเขือเทศเนี่ยมันคล้ายๆกับต้นแบบ อันตรายอะ่ะ เราก็จะปลูกเอาไว้นะคะ อืม อืม สตรอเบอรี่ก็เป็นเหรอ ที่รักคะ เข้าบ้านเถอะนะคะ งั้นวันหลังเนี่ย ถ้าฝนไม่ตกฉันจะออกมาเล่นกับคุณทั้งคืนเลยได้ไหมคะ แต่ตอนนี้ฉันว่าเราเข้าบ้านก่อนดีกว่านะ คุณน่ะไม่เป็นอะไรก็จริง แต่ฉันน่ะจะไม่สบายเอานะคะซีมูน ก็ได้ฮะ โอเค เราไปวูฮู้กันดีกว่าค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเลี้ยง เลี้ยงสัตว์ด้วย แต่ไม่รู้จะเลี้ยงอะไร โอเค ขึ้นมาหรือยังโห มายืนรอ คุณรีบเข้ามาสิครับ ให้รางวัลผมหน่อยนะ คุณไม่ยอมไปเดินเล่นกับผม งั้นเดี๋ยวเราทำอะไรสนุกสนุกในห้องก็ได้นะ แหม คุณนี่ก็พูดไปนะคะ คนดูเยอะแยะ <laughs> นี่ชุดนอน เอ้ยไม่ชุดนอน อันนี้ใส่ชุดว่ายน้ำนะคะ แต่ว่าชุดนอนเนี่ยเป็นอีกชุดหนึ่งเนาะ โอเคค่ะ สำหรับ part นี้นะคะ ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พลอยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย